เกมนี้บอกเลยว่าด่วนจริง และมันระดับที่แฟนบอลพรีเมียร์ลีกต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้ เพราะศึกบิ๊กแมตช์ที่ทุกคนรอคอยระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ซิตี้จบลงด้วยผลการแข่งขันสุดช็อกเมื่อหงส์แดงพ่ายคาแอนฟิลด์ หนึ่งถึงสอง แบบเจ็บลึกถึงหัวใจ และที่เด็ดกว่านั้นคือผลการแข่งขันครั้งนี้เหมือน กลับตาลปัตรไปเข้าทางทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีแบบเต็มๆทำให้ตารางคะแนนและเส้นทางลุ้นแชมป์ลุ้นท็อปโฟร์หรือแม้แต่โควต้ายุโรปกลับมาร้อนระอุอีกครั้งอย่างแท้จริง บรรยากาศก่อนเกมต้องบอกว่าไฟลุกตั้งแต่ยังไม่เริ่มเตะ เพราะนี่คือเกมที่ถูกยกให้เป็นการวัดระดับทีมที่แท้จริง ลิเวอร์พูลในบ้านคือทีมที่ใครก็ไม่อยากมาเยือน แอนฟิลด์เป็นสนามที่มีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ เสียงเชียร์จากเดอะค็อปคืออาวุธลับที่ทำให้ทีมคู่แข่งหลายทีมต้องพังมาแล้วนับไม่ถ้วน ขณะที่แมนซิตี้เองก็มาแบบไม่เกรงกลัว เพราะพวกเขาคือทีมที่ถูกสร้างมาเพื่อเกมใหญ่โดยเฉพาะ ระบบของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเต็มไปด้วยความนิ่งความเฉียบและความสามารถในการเปลี่ยนเกมได้ตลอดเวลา ทันทีที่เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ความมันก็ระเบิดแบบไม่ต้องรอให้ครบ ห้า นาทีลิเวอร์พูลเดินหน้าบุกแบบไม่คิดชีวิต เหมือนต้องการประกาศให้โลกรู้ว่าวันนี้คือบ้านของพวกเขา เกมเพรสซิ่งสูงของลิเวอร์พูลทำงานทันที วิ่งไล่วิ่งกดดันและพยายามตัดบอลตั้งแต่แดนบนทำให้แมนซิตี้ช่วงต้นเกมออกบอลยากผิดปกติ เห็นได้ชัดว่าลิเวอร์พูลเตรียมตัวมาดีมากในการหยุดการครองบอลของซิตี้ แต่ซิตี้ก็คือซิตี้ต่อให้โดนกดดันหนักแค่ไหนพวกเขายังสามารถคุมจังหวะเกมได้อย่างใจเย็น เป๊ปสั่งลูกทีมให้เล่นสั้นสลับยาวค่อยๆลากลิเวอร์พูลให้เสียรูปแบบเกมแดนกลางเริ่มเดือดตั้งแต่ต้น เพราะการแย่งบอลและการปะทะกันมันเข้มข้นสุดๆเหมือนทั้งสองทีมไม่ยอมกันแม้แต่นิดเดียว จังหวะสำคัญเกิดขึ้นในช่วงกลางครึ่งแรก ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายที่ดูดีกว่าในเรื่องความดุดันและการเข้าทำ พวกเขามีโอกาสลุ้นจากลูกเปิดด้านข้างและลูกยิงไกลหลายครั้ง จังหวะหนึ่งที่แฟนหงส์แทบเฮลั่นคือการหลุดเข้าไปในเขตโทษแล้วซัดเต็มแรง แต่ยังติดเซฟนายทวารซิตี้แบบหวุดหวิด เกมมันตรงที่ทั้งสองทีมต่างมีจังหวะสวนกลับที่อันตรายมาก ทุกครั้งที่บอลเปลี่ยนมือแฟนบอลรู้ทันทีว่ามันอาจกลายเป็นประตูได้ภายในไม่กี่วินาที และแล้วเสียงเฮก็ดังลั่นแอนฟิลด์จนแทบสั่นสะเทือน เมื่อลิเวอร์พูลมาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งถึงศูนย์จากจังหวะที่ต่อบอลกันอย่างสวยงาม ก่อนจะมีการทะลุช่องเข้าทำแบบเฉียบคม กองหน้าหงส์แดงหลุดไปยิงแบบไม่พลาด บอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างเด็ดขาด ทำให้สนามแตกทันทีบรรยากาศเหมือนฝันสำหรับแฟนลิเวอร์พูล เพราะการนำแมนซิตี้ได้ในเกมระดับนี้คือสิ่งที่สร้างความได้เปรียบอย่างมาก หลังจากได้ประตูลิเวอร์พูลยิ่งมั่นใจเกมรุกยิ่งไหลลื่นมากขึ้นพวกเขากล้าเล่นกล้าครองบอลมากขึ้น และยังคงเพรสซิ่งไม่หยุดแมนซิตี้ดูเหมือนจะโดนบีบจนเริ่มเสียจังหวะหลายครั้ง เป๊ปข้างสนามเริ่มแสดงอาการไม่พอใจ เห็นได้จากการตะโกนสั่งลูกทีมตลอดเวลา เพราะรูปเกมมันไม่เป็นไปตามแผนที่พวกเขาถนัด แต่จุดที่ทำให้เกมนี้เป็น โคตรมัน จริงๆ คือแมนซิตี้ไม่เคยเป็นทีมที่ยอมแพ้ พวกเขาใช้ความนิ่งและความแม่นยำในการค่อยๆ กลับเข้าสู่เกมพอผ่านช่วงท้ายครึ่งแรกซิตี้เริ่มครองบอลได้มากขึ้นพวกเขาเริ่มหาพื้นที่เจาะริมเส้นและตรงกลางลิเวอร์พูลต้องถอยลงมาเล่นเกมรับมากขึ้นเล็กน้อยทำให้จังหวะสวนกลับของหงส์เริ่มลดลง ครึ่งหลังเริ่มต้นมาเหมือนเป็นเกมใหม่แมนซิตี้กลับมาด้วยความกระหายสุดๆเหมือนทีมที่โดนปลุกให้ตื่นพวกเขาเพิ่มความเร็วในการต่อบอลมากขึ้นจ่ายบอลไวขึ้นและเริ่มกดดันแนวรับลิเวอร์พูลหนักขึ้นเรื่อยๆลิเวอร์พูลเองก็ยังมีโอกาสสวนกลับหลายครั้งแต่ความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายเริ่มลดลงและนี่คือจุดที่ทำให้เกมเริ่มเปลี่ยน ช่วงเวลาที่แฟนบอลเริ่มรู้สึกถึงความอันตรายคือเมื่อแมนซิตี้เริ่มได้เตะมุมและลูกฟรีคิกมากขึ้นเพราะซิตี้เป็นทีมที่เล่นลูกนิ่งได้ดีมากการยืนตำแหน่งและการเข้าชาร์จในกรอบเขตโทษของพวกเขาเป็นระบบสุดๆลิเวอร์พูลต้องระวังทุกจังหวะ และแล้วประตูตีเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง ก็มาจนได้แมนซิตี้ใช้จังหวะเข้าทำแบบรวดเร็วจากด้านข้างก่อนจะเปิดบอลเข้ากลางแบบแม่นยำและมีผู้เล่นซิตี้โหม่งหรือยิงจ่อจ่อส่งบอลเข้าประตูไปแบบเฉียบขาดแอนฟิลด์ที่เคยดังสนั่นกลับเงียบลงชั่วขณะเหมือนทุกคนไม่อยากเชื่อว่าสกอร์กลับมาเท่ากันแล้ว หลังจากนั้นเกมก็กลายเป็นหนังคนละม้วนลิเวอร์พูลเริ่มดูมีอาการลนเล็กๆความมั่นใจเริ่มสั่นไหว เพราะการเสียประตูในบ้านต่อหน้าแฟนบอลนับหมื่นมันกระทบจิตใจมากขณะที่แมนซิตี้กลับยิ่งคึกคักพวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจเหมือนรู้ว่าถ้าได้ประตูอีกลูกเกมนี้จะเป็นของพวกเขาทันที ลิเวอร์พูลพยายามกลับมาเพรสซิ่งเหมือนเดิมแต่ปัญหาคือพลังงานเริ่มลดลงนักเตะบางคนเริ่มวิ่งไม่ทันเหมือนช่วงต้นเกมช่องว่างในแดนกลางเริ่มเปิดมากขึ้นและนั่นคือสิ่งที่แมนซิตี้รอคอยเพราะทีมของเป๊ปถนัดที่สุดคือการหาช่องว่างเล็กๆแล้วเปลี่ยนมันให้เป็นโอกาสทอง แมนซิตี้เริ่มทำเกมบุกแบบเป็นระบบพวกเขาต่อบอลสั้นหลอกล่อให้ลิเวอร์พูลวิ่งไล่จากนั้นค่อยแทงทะลุไปยังพื้นที่อันตรายลิเวอร์พูลต้องถอยหลังไปตั้งรับในกรอบเขตโทษหลายครั้งเกมรับของหงส์เริ่มรับภาระหนักขึ้นเรื่อยๆ จุดเปลี่ยนของเกมเกิดขึ้นในช่วงท้ายเมื่อแมนซิตี้มาได้ประตูชัย สองถึงหนึ่ง แบบที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกต้องอ้าปากค้างเป็นจังหวะที่แสดงให้เห็นถึงความเฉียบของทีมระดับแชมป์อย่างแท้จริง บอลถูกจ่ายทะลุช่องแบบคมกริบแนวรับลิเวอร์พูลเสียตำแหน่งเพียงเสี้ยววินาที และซิตี้ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ นักเตะซิตี้ยิงเข้าไปแบบเด็ดขาด ส่งบอลเสียบมุมหรือผ่านมือผู้รักษาประตูแบบไร้ทางป้องกัน แอนฟิลด์เงียบสนิทในทันทีความรู้สึกของแฟนหงส์คือเหมือนโดนกระชากหัวใจ เพราะจากที่นำอยู่แท้ๆกลับโดนแซงในบ้านตัวเองแบบเจ็บแสบ และที่หนักกว่านั้นคือมันเป็นแมนซิตี้ทีมคู่แข่งโดยตรงที่แย่งทุกอย่างกับพวกเขามาตลอดหลายปี ช่วงเวลาที่เหลือของเกมลิเวอร์พูลพยายามทวงประตูคืนแบบสุดชีวิต พวกเขาโหมบุกทุกทางเปิดบอลเข้ากลางยิงไกลเล่นลูกตั้งเตะและพยายามกดดันจนวินาทีสุดท้าย แต่แมนซิตี้ก็แสดงให้เห็นถึงความนิ่งระดับสุดยอด พวกเขาตั้งรับอย่างมีวินัยตัดบอลได้ก็เก็บบอลไว้ไม่รีบเล่นให้เสียและใช้ประสบการณ์ในการฆ่าเวลาอย่างชาญฉลาด เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น เกมจบลงด้วยชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองถึงหนึ่ง และนี่ไม่ใช่แค่การชนะธรรมดาแต่มันคือชัยชนะที่เปลี่ยนโมเมนตัมของทั้งฤดูกาล เพราะการบุกมาชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้ ถือเป็นการประกาศศักดาของซิตี้ว่าพวกเขายังเป็นทีมที่พร้อมคว้าแชมป์มากที่สุด หลังเกมสิ่งที่คนพูดถึงมากที่สุดคือคำว่า กลับตาลปัตร เพราะผลนี้เหมือนส่งผลกระทบแบบลูกโซ่ไปยังทีมอื่น โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีที่ได้ประโยชน์เต็มๆจากการที่ลิเวอร์พูลสะดุดการลุ้นพื้นที่ยุโรปหรืออันดับสำคัญในตารางกลับมาเปิดกว้างขึ้นทันที แมนยูที่ก่อนหน้านี้อาจกำลังไล่ตามแบบห่างๆตอนนี้กลับเห็นช่องว่างชัดเจนขึ้น และที่สำคัญคือเมื่อคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลเสียแต้มในเกมสำคัญ มันทำให้แรงกดดันย้ายไปอยู่ที่ฝั่งหงส์แดงทันที แมนยูสามารถใช้โอกาสนี้เร่งเครื่องทำแต้มไล่จี้ได้ และถ้าพวกเขาฟอร์มมาดีต่อเนื่องทุกอย่างเปลี่ยนได้แบบหน้ามือเป็นหลังมือ เชลซีก็เช่นกันแม้บางช่วงฤดูกาลจะมีขึ้นมีลงแต่ผลการแข่งขันของบิ๊กทีมแบบนี้คือสิ่งที่ทำให้เชลซีมีโอกาสกลับมามีลุ้นอย่างจริงจัง เพราะพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่แต้มหล่นง่ายมาก หากทีมใหญ่สะดุดกันเองแบบนี้โอกาสของทีมที่กำลังไล่ล่าจะเปิดกว้างขึ้นทันที อีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้เกมนี้ถูกยกเป็นเกมระดับ โคตรมัน คือคุณภาพของฟุตบอลที่ออกมาสูงมาก ทั้งความเร็วความดุดันความแม่นยำและแท็กติกที่สู้กันแบบหมัดต่อหมัด ลิเวอร์พูลเล่นด้วยพลังและความเร้าใจ ส่วนแมนซิตี้เล่นด้วยสมองและความนิ่ง สุดท้ายสิ่งที่ตัดสินเกมคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทีมระดับแชมป์ไม่เคยพลาด สำหรับลิเวอร์พูลเกมนี้คือบทเรียนสำคัญว่าการเล่นกับแมนซิตี้ต้องคมตลอด เก้าสิบ นาที เพราะต่อให้นำอยู่ถ้าผ่อนเกมเพียงเล็กน้อยซิตี้สามารถกลับมาได้ทันทีและเมื่อพวกเขาได้โมเมนตัมแล้ว มันยากมากที่จะหยุด ขณะที่แมนซิตี้เกมนี้คือการยืนยันว่า แชมป์เก่าหรือทีมลุ้นแชมป์ตัวจริงต้องมีความสามารถในการกลับมาจากสถานการณ์ยากลำบาก พวกเขาโดนนำก่อนในสนามที่โหดที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่ยังไม่ตื่นตระหนกยังไม่หลุดแผนและสุดท้ายพลิกกลับมาชนะได้นี่คือจิตใจของทีมที่พร้อมจะก้าวไปคว้าถ้วยอีกครั้ง แฟนบอลทั่วโลกหลังจบเกมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือพรีเมียร์ลีกของจริง เพราะมันมีทุกอย่างในเกมเดียวทั้งประตูสวยๆ การกลับมาแซงความกดดันเสียงเชียร์ที่สะเทือนสนาม และการตัดสินใจที่เปลี่ยนผลลัพธ์ในเสี้ยววินาที ผล หนึ่งถึงสอง ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลข แต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ยังเดือดจัด และทุกแต้มมีค่าแบบมหาศาลลิเวอร์พูลเสีย สาม แต้มในบ้านอาจส่งผลต่อการลุ้นแชมป์อย่างหนัก เพราะการไล่ล่าซิตี้ในระยะยาวต้องอาศัยความสม่ำเสมอแบบสุดขีด และการพลาดในเกมใหญ่คือสิ่งที่ทำให้เสียเปรียบ ส่วนแมนซิตี้การชนะเกมนี้ไม่เพียงแต่ได้ สาม แต้ม แต่ยังได้ความมั่นใจที่สำคัญมากพวกเขาเหมือนได้ส่งข้อความไปยังทุกทีมในลีกว่า ไม่ว่าจะเล่นในสนามไหนเจอกับใครพวกเขาก็พร้อมจะคว้าชัยเสมอ สุดท้ายแล้วเกมนี้ไม่ใช่แค่บิ๊กแมตช์ธรรมดา แต่มันคือเกมที่แฟนบอลจะพูดถึงไปอีกนาน เพราะมันมีความดราม่ามีการพลิกเกมและมีผลต่อหลายทีมแบบที่เรียกว่าเปลี่ยนทิศทางของตารางคะแนนได้จริงๆ และแน่นอนว่าเมื่อมันเข้าทางแมนยูและเชลซีแบบนี้ พรีเมียร์ลีกยิ่งสนุกขึ้นไปอีกหลายเท่า ถ้าพูดแบบแฟนบอลตัวจริงเกมนี้คือคำจำกัดความของคำว่าพรีเมียร์ลีกอย่างแท้จริง เดือดมันโหดและไม่มีใครคาดเดาได้จนกว่าจะจบ เก้าสิบ นาทีเต็ม